รอบนี้เราได้ห้องเดียวกันกับอ้อม
ทุกคนได้ขึ้นชั้น3แล้วสินะ
แต่พี่มากับพี่ดอนยังไม่ออกมากันเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยดอน มึงไม่ได้ชนะ มึงโกง
ถ้าเกมมึงคิดว่ากูโกงจะได้เต่า2ลูกอ่ะมึงเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะบ้างดิ
ห้องต่อไปมึงโดนกูแน่
พี่มาร์คใจเย็นก่อนตอนท้ายพี่มาร์คอาจจะชนะก็ได้นะ
ถอยดิ
แบบนี้เหรอจะแซง มึงนี่น่าสงสารว่ะ กระจอกแต่เสียกไม่รู้ตัว
ไอ้สัตว์ดอน
เฮียอะไรอะ
เป็นเฮียอะไร
เหรอมึงอะหุบปากมึงอะทุกคนใจเย็นก่อนเสือก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทุกคนดูนั่นสิ
เชี่ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เป็นอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ
พื้นตึกถล่มอ่ะ
ตึกถล่ม ต้องตลกแล้ว
จริงมึงกูเห็นกับตา
ใช่อยู่ดีๆก็ถล่มลงมาเลยอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าสมุทร
ไม่ได้อยู่ดีๆถล่มหรอก แต่มันถูกกำหนดไว้แล้วต่างหาก ดูนี่ดิ ครั้งแรกที่เราเห็นชั้นหนึ่งกันเป็นสีแดงคือหลังจากที่เราทอยลูกเต๋ารอบที่สอง และตอนนี้ที่ชั้นสองกันเป็นสีแดงคือหลังจากที่เราทอยลูกเต๋ารอบที่สี่ เป็นไปได้ว่าทุกๆการทอยเต๋าสองรอบเนี่ย แต่ละชั้นจะถล่มลง
พายบอกแล้วว่าเกมนี้มันอันตรายอ่ะ มันจะเอาเราตายจริงๆด้วย เธอรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเกมมันอันตรายขนาดนี้
แล้วก็เตือนแล้วไงแต่ว่าเธอดึงดันให้จะเล่นเองแล้วตอนนี้จะมาโวยวายอะไรกันนะ ถ้าเธอจะโทษเธอก็โทษตัวเองเหอะ